ที่สั่งการไปก็มีอยู่เจ็ดข้อเมื่อเช้านี้นะข้อแรกคือเรื่องการประปาให้หยุดเรื่องน้ำแล้วก็ให้ดูแลการจ่ายน้ำให้คนในพื้นที่ตัวอุดนาการไฟฟ้าให้ไปดูเรื่องตัดสายไฟเพื่อไม่ให้ดึงในการล้มต่อไปกฟมกับผู้รับเหมาเนี่ยต้องดูเรื่องการหยุด การไหลของดินต่อเพราะว่าคือไงเขาอุดรูอ่ะเพราะมันจะมันมีรู ที่ที่มีรูแล้วก็ดินสามารถไหลเข้าไปในตัวสถานีได้อยู่ก็ต้องอุดตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่น่ากลัวมากเพราะว่าดินมันไหลไปเกือบหมดแล้วนะอันที่สามอันที่สี่คือว่าให้ดูสถานการณ์โดยรอบความปลอดภัยประเมินนี้ก็ให้ทางกทมเอ่อเป็นผู้รับผิดชอบประเมินอันที่ห้าคือให้ไปมอนิเตอร์ก็คือให้ติดตั้ง ซี ซี ที วี รอบพื้นที่แล้วก็ติดตั้งตัวเคลื่อนการเคลื่อนที่ของดินเพื่อให้รู้ว่าตรงจุดไหนเป็นอันตรายอันที่หกก็คือให้ประเมินอาคารโดยรอบ อาคารใหญ่เพื่อให้ความมั่นใจว่าจะเปิดให้บริการได้อย่างไรให้เจ็ดเรื่องการจราจรก็ให้ทางตำรวจประสานงานกับทางหน่วยงานทางสพคือของกทมแล้วก็ทางผู้รับเหมาว่าจะเปิดอะไรแต่เข้าใจว่าถนนขาวนี้เปิดได้ถนนที่วิ่งลงไปนะถนนขวางนี่คงคงเปิดไม่ได้แล้วก็ทุกคนก็ดำเนินการเราตั้งศูนย์บัญชาการแล้วอยู่ข้างในนะแล้วก็เดี๋ยวมีประชุมตอนเที่ยงกับตอนหกโมงเย็นผู้จัดการเหตุก็เป็นผู้เอ่อผู้ผู้จัดการเหตุก็คือผอเขตกับทางรองปลัดเพราะว่าเป็นเรื่องงานวิศวกรรมนะครับ
ท่านค่ะตอนนี้ยืนยันชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนอกจากความเสียหายของรถ
ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็รถก็เดี๋ยวต้องคงต้องลากออกเพราะว่าถ้าเกิดเราเราถ้าเกิดออกไปได้มันจะได้ถ้าเกิดตกไปมันจะวุ่นวายเรื่องการรื้อกลับมาแล้วน้ำมันน้ำมันต่างๆครับก็ก็คงต้องระมัดระวังก็คงใช้เวลาพอสมควรเลยเหตุการณ์คล้ายๆกันที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วคือที่อุโมงค์ที่บึงหนองบอนจำได้ไหมเมื่อก่อนผมมาเป็นผู้ว่าลักษณะคล้ายๆกันเลยก็เป็นจุดรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับตัวสถานีที่ดินไหลเข้าไป อันนี้สิ่งเร่งด่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการหยุดปิดรูตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็คงต้องให้ทางผู้รับเหมากับทางรฟมช่วยหาทาง แล้วก็สิ่งที่กังวลอีกอย่างหนึ่งข้อสั่งการข้อหนึ่งคือเรื่องฝนตกนะถ้าเกิดมีฝนตกเนี่ยมันทำให้มีน้ำเพิ่มในระบบมันอาจจะชะดินเนี่ยลงไปในช่องเปิดก็ได้สั่งให้ตั้งทีมงานขึ้นมาพิจารณาตอนฝนตกว่าจะดำเนินการอย่างไรเพื่อเพื่อป้องกันการชะดินเพิ่มขึ้น